หาอยู่หากินตามป่า สุขตามประสาบ้านไกล ชอบใช้ชีวิตด้วยความสุขใจ ชอบใช้ชีวิตด้วยความสุขใจ ฟรีสไตล์ที่ช่องน้องจานช่วยกันติดตาม Nongchan Studio
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุขุมสุขคนครับมื้อนี้ พาพี่น้องมา แหย่ไข่มดแดงครับช่วงเวลาประมาณจัก บ่ายสองกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ อากาศร้อนครับมื้อนี้ครับ อากาศอบอ้าว ร้อนแต่ว่า พาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ อยู่ในป่าในดอนเนี่ยนะครับ มาหาแหย่ไข่มดแดงครับผม ไปตามไปเบิ่งเลยครับพี่น้อง ว่าสิได้หมานมาเนาะไข่มดแดงเนาะ อาหารชั้นสูงของ พี่น้องบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะไข่มดแดง มื้อนี้ แม่สันครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหาของป่าครับ สิพาเฮาไปชมดอน หาไข่มดแดงเนาะพี่น้องเนาะ ไปตามแม่สันไปเบิ่งเลยครับผม มีอยู่บ่ข้าง ข้างห่างอยู่บ่ มีอยู่บ่โอ้มีอยู่ตัวนี้ ยังมาห่างห่าง โอ้ นี่ตัวข้างหน่อยๆโอ้หลายตัวนี้ เคาะเคาะเคาะครับพี่น้องเคาะเคาะเคาะให้มันลงมา เรียบร้อย ข้างหมดแดงบืดครับพี่น้องแถวนี้ปั๊บ ปลาหลายครับนี่ แต่ว่าขันมันอยู่สูงแน่ก็สิบ่ได้มันนะ ไม่สาวบ่ถึง ส่วนใหญ่ก็ห้างห้างมันบ่ค่อยใหญ่เนาะพี่น้องแต่ว่ามีไข่ห้างหน่อยๆก็มีไข่อยู่เด่น ห้างห่าง
เอาไปถึงตาย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยห้างใหญ่อยู่ ปีนขึ้นไปบ่
ย ไปปีนบัก
โอ้ยอยู่ปลายใหม่โอ้เอาบ่ได้ โอ้ห้างนี่ห้างใหญ่อยู่เลยทั้งเทิงนึง
ใส่หน่อย ตอนนี้เลย
ห้างน้อยบ่ ลองเบิ่ง โอ้ยเขาไปอยากเลย ห้างหน่อยตัวมีใครหลายเด่น เออเออ โมแดงกัดข่อย ขึ้นมาตอนไหนนี่ มีสองห้าง
ไม่ใช่แต่เห็ดดอกไม่ได้หนึ่ง เรียนสุดเหมือนเมื่อ
นั่นน่ะผู้หนาผู้หนาโอ้ หูยาวๆลงพี่น้อง พ่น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  สุดยอดเลยครับนั่นอีกข้างหนึ่งนั่นแม่มึงนั่น นั่นบ่ สุดยอด นี่ครับพี่น้องเป็นวิธีการเอาไข่มดแดงเนาะ เอาแป้งห้อยนะครับพี่น้อง ไล่มดแดงให้มันออก มดแดงมันนี่ไตออกเองครับ โอ้มันขึ้นหลังเจ้าผม นี่ครับพี่น้องแป้งนี่เป็นแป้งข้าวเหนียวนะครับเด้อที่ใส่ เที่ยวไม่ขนมห่อนี่ละนี่ เดี๋ยวมดมันจอกไปเองครับเหลือแต่ไข่ มีบ่หั่ง โอ้มันค่าใบใหม่ โอ้ไข่ใหญ่เลย ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
น้อย
นั่นดินั่นดินั่นนั่น เอาไหม
เอาอยู่
ไข่มดแดง
แม่มันนี่ ใส่ไข่
<laughs> ห่างๆ อันนี้อันนี้ก้อนแล้ว
ไป
<laughs> เอาลม <laughs> โอ้เอาหั่งนี่ หั่งไงได้หั่งนี่นี่โอ้ มีสองหั่งตัวนี้ ไข่ใหญ่บ่ โอ้ไข่ใหญ่ตัวนี้
ใหญ่อยู่พยายามจะมันก็เลยจะติดคน
เออเออมันแดงกัดเออ มีห้างหนึ่งนี่ โอ้โห ขอยืนห้างหมดแดงตัวนี้ ไม่ไข่หน่อยที่เอาเบิ้ง เพิ่งเทิมก็เป็นยังเป็นไข่ใหญ่อยู่
เป็นไดหั่งนี่ บ่ค่อยหลายบ่
ไอ้ไง
ฮะ
ไอ้ไง
อู้ไข่ใหญ่ นายพรานมันว่าไข่ใหญ่พี่น้องนี่หั่งนี่
โอ้ยเฮียนเบิด
มีค่างาใหม่ที่นั่น สัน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 
เฮียนเบิด โอ้โห
โอ้หลอดนี่มีไข่ใหญ่พี่น้อง นะครับนี่ ไข่ติงๆนะนี่ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวให้นายพรานเพิ่นเลือกออกวันนี้ นี่ครับไข่ตึงๆ หมดแดงนี่มันกระยานแป้งนี่เนาะ บ่ถือกับกินแป้งตัวนี่แป้งมันนี่ แป้งข้าวเหนียว ซ้ำนี่ก็พอกินได้พี่น้องซ้ำนี่ครับบ่ต้องบ่ได้หาขายครับหากินซื่อ พอได้กินแรงนะพี่น้องพอได้ก้อยก้อยไข่มดแดง แต่แม่เบิ่งข้างหน้าข้างในน่ะจะเห็นอยู่บ่
เห็น
นั่นน่ะ โอ้ ยอมรับฝีมือใน ในพรานครับพี่น้อง สุดยอดในการหาอยู่หากินครับ อืมมีไข่จริงๆ ครับพี่น้องครับการเสร็จสิ้นลงไปเนาะครับเนาะกับการหาอยู่หากิน ในการแหย่ไข่มดแดงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชื่นชอบก็ กดไลค์กดแชร์ ให้ช่อง Nongchan Studio ทั้งช่องเฮานะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อถ้ามีคลิปดีๆ อีกสิมาลงให้พี่น้องเบิ่งอีกครับในการหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ